ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้า วันนี้นิชาจะมานำเสนอเสาสักทองนะคะ เสาซุงนะคะ เสาซุง ความโตก็มีตั้งแต่ มีโต50 60 80 90 110 120 150 160ถึง180นะคะ ลูกค้านะคะ สำหรับความโตนะคะถึง180นะคะ วันนี้นิชา ขนมา2คันรถ10ล้อเลยนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดต้องการ ก็ทักมาได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะนะ นี่นะคะ เปลือกร่อนแล้วนะคะ อันนี้เปลือกร่อนแล้วนะคะ คือชุดนี้คือเก่าแล้วนะคะ เราตัดมาได้ 5-6 ปีแล้วนะคะ เปลือกร่อนหมดทุกๆต้นแล้วนะคะ อันนี้นิชากำลังคัดเลือกให้ลูกค้านะคะ ส่งลูกค้าอีก 3-4 เจ้านะคะ ลูกค้าเนาะนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยาวๆสวยๆเลยนะคะ ต้นหนึ่งก็ตกอยู่ที่ นิชาขายถูกมาก